TFR ครับ รถเก่า วิ่งในไฮ่ในสวนพี่น้องต้องได้ใช้ อาการนี้ต้องรู้ไว้นะครับ เกี่ยวกับไดครับ บิดกุญแจปุ๊บ ดังปักปักปัก ไปเคาะไดจังติด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ ไดมันมีอย่างไงอยู่ไดสตาร์ทครับ
นี่เลยครับ สาเหตุหลักๆมันครับ ของไดสตาร์ท สะพานไฟนะครับ ชิ้นงานเป็นทองแดงนะครับ กับลูกกระทูนะครับ มี ทุกคันนะครับ รถกระบะเขาเฮ็ดมานะครับ ยกเว้นรุ่นใหม่เด้อ อันนี้ยังบ่รู้ นี่ครับ นี่เปลี่ยนใหม่แล้วครับ นี่ครับ ชิ้นงานทองแดงนะครับ ของไดสตาร์ททุกคันนะครับ ก็บ่ได้คิดอย่างไรครับ แบ่งปันความรู้ครับ คิดง่ายๆ สำหรับผู้รู้ก็อย่าว่ากันเด้อครับ ก็บอกพี่บอกน้องไปนะครับ แบ่งปันความรู้กันไปครับ นี่ครับ ลูกกระทูสะพานไฟอาการ หายเลยครับ ติดตึมเลยวันนี้ครับ เปลี่ยนออก ขอบคุณครับ